สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่น่ากังวลมากที่พม่านะคะ มีรายงานข่าวเรื่องการโจมตีทางอากาศที่ค่อนข้างไม่ธรรมดาเลยค่ะ เกิดขึ้นช่วงเทศกาลตะดิ่งชุดพอดี
ครับ สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นที่สนใจแล้วก็สร้างความตกใจพอสมควร ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวต่างๆนะคะ เราอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วบริบทของเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม
คือที่น่าตกใจมากเลยนะคะ คือการใช้พารามอเตอร์บินเข้าไปโจมตีฝูงชนเลยค่ะ ในงานเทศกาลทางศาสนาด้วย
ครับ พารามอเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ รายงานเบื้องต้นนี่ตัวเลขผู้เสียชีวิต 24 รายแล้วนะคะ บาดเจ็บอีก 47 คน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับเหตุการณ์แบบนี้
เยอะจริง ๆ ครับ แล้วยิ่งเกิดในเทศกาลตะดิ่งจุ๊ตด้วย ซึ่งปกติเทศกาลนี้หรือเทศกาลแห่งแสงสว่างเนี่ย เป็นช่วงเวลาสำคัญทางวัฒนธรรมของพม่าเลยนะครับ เขาฉลองการเสด็จกลับจากสวรรค์ของพระพุทธเจ้า
อ๋อ ค่ะ
แต่ปีนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง คือตามข่าวเนี่ยมีการใช้เทศกาลนี้เป็นเหมือนเวทีจุดเทียน รวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านรัฐบาลทหารด้วยครับ
แต่ว่าการโจมตีครั้งนี้อาจจะได้มองแค่เรื่องงานรื่นเริงอย่างเดียว แต่ว่าอาจจะพุ่งเป้าไปที่การแสดงออกทางการเมืองด้วย
มีความเป็นไปได้สูงครับ
แล้วการเลือกใช้พารามอเตอร์ล่ะคะ มันเป็นเครื่องบินเล็กๆ บินต่ำๆแล้วทิ้งระเบิดใส่คนเลย มันดูโหดร้ายแล้วก็แบบว่าน่ากลัวมากๆนะคะ
ใช่ครับ มีรายละเอียดจากพื้นที่นะครับ ที่เมืองชองอูทางตอนกลางของประเทศเลย เขาบอกว่ามีพารามอเตอร์ลำหนึ่ง บินเข้ามาทิ้งระเบิด 2 ลูก ใส่กลุ่มคนเป็นร้อยเลยนะครับ ที่กำลังจุดเทียนกันอยู่
โห 100 คนเลยเหรอคะ
ครับ แล้วมีข้อมูลจากฝั่งPDF หรือกองกำลังพิทักษ์ประชาชน เขาบอกว่าได้รับแจ้งเตือนนะว่าอาจจะมีโจมตีทางอากาศ ก็พยายามจะให้คนสลายตัว
ค่ะ
แต่ว่าพารามอเตอร์มันมาเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ประมาณแค่ 7 นาทีเอง
โอ้โห เร็วมาก
ครับ พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าว่าระเบิดมันรุนแรงมากจนแบบว่าการระบุศพคนเสียชีวิตมีทำได้ยากเลยครับ
ฟังแล้วน่าสะเทือนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น เหตุการณ์นี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
อันนี้น่าสนใจครับ คือทาง Amnesty International เขาออกมาแถลงการเลยนะครับ ชี้ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบการโจมตีพลเรือนที่น่ากังวลมาก ๆ ที่กองทัพพม่าทำอยู่
อืม
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องการใช้พารามอเตอร์นี่แหละครับว่ามันอาจจะสะท้อนว่ากองทัพกำลังขาดแคลนอากาศยานที่มันซับซ้อนกว่านี้ พวกเครื่องบินรบหรือฮออะไรแบบนี้
อ๋อ เพราะผลจากมาตรการคว่ำบาตร
ใช่ครับ น่าจะเป็นผลพวงจากมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาตินี่แหละครับ
แต่ว่าเอ๊ะมันจะแค่เรื่องขาดแคลนอาวุธอย่างเดียวจริงๆเหรอคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นยุทธวิธีใหม่ที่เขาจงใจเลือกใช้เพื่อสร้างความกลัวในแบบที่ต่างออกไป เพราะมันดูเข้าถึงง่ายแล้วก็อาจจะตรวจจับยากกว่าเครื่องบินใหญ่ๆ หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ คือเรื่องคว่ำบาตรเนี่ยมันส่งผลกระทบแน่ ๆ ต่อการเข้าถึงยุทโธปกรณ์ของกองทัพอันนี้จริง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันพารามอเตอร์มันก็เป็นเครื่องมือที่แบบว่าอาจจะใช้ก่อความรุนแรงได้น่ากลัวมากในพื้นที่ขัดแย้งแบบนี้ คุณโจฟรีแมนจาก Amnesty เขาใช้คำว่าเหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณเตือนอันโหดร้ายเลยนะครับ ถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องคุ้มครองพลเรือน
อืมหืม
แล้วบริบทการเมืองตอนนั้นก็สำคัญเหมือนกันครับ การรวมตัวจุดเทียนครั้งนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเทศกาลอย่างเดียว แต่มันเชื่อมโยงกับการต่อต้านนโยบายเกณฑ์ทหารด้วย
อ๋อ มีเรื่องเกณฑ์ทหารด้วย
ครับ แล้วก็คัดค้านแผนการเลือกตั้งทั่วไปที่รัฐบาลทหารเขาจะจัดขึ้น แล้วก็ยังเรียกร้องให้ปล่อยตัวคุณองซานซูจี กับนักโทษการเมืองคนอื่นๆด้วยครับ
การเลือกตั้งที่ หลายคนมองว่าอาจจะไม่เสรี ไม่ยุติธรรม แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลทหารเขา สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองต่อไป
ถูกต้องเลยครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองไปทางนั้นเลย มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องความจริงใจในการจะเปลี่ยนผ่านทางการเมืองจริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ
ทาง Amnesty เองก็เลยถือโอกาสนี้เรียกร้องไปถึงอาเซียนด้วยให้ช่วยเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลทหารให้มากขึ้น แล้วก็ทบทวนแนวทางที่เคยทำมาในการปกป้องคนเมียนมา ซึ่งหลายคนก็มองว่ามันยังไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรนะครับ
สรุปแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้ก็คือโศกนาฏกรรมที่พุ่งเป้าไปที่พลเรือนที่กำลังร่วมงานเทศกาลซึ่งมันมีนัยยะทางการเมืองซ้อนอยู่ด้วย แล้วการใช้วิธีโจมตีที่ไม่ปกติอย่างพารามอเตอร์เนี่ยก็อาจจะสะท้อนทั้งผลกระทบจากแรงกดดันนานาชาติ แล้วก็อาจจะเป็นยุทธวิธีใหม่ๆของกองทัพด้วย ท่ามกลางความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนมากๆเหลือเกินนะคะ
ครับ แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ คือ พอเราเห็นการปรับเปลี่ยนยุทธวิธี อย่างการหันมาใช้พารามอเตอร์ ซึ่งอาจจะเพราะโดนคว่ำบาตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามจะผลักดันการเลือกตั้ง ที่ก็มีคำถามเรื่องความชอบธรรมเต็มไปหมด สิ่งนี้มันสะท้อนความตึงเครียดอะไรบางอย่าง ระหว่างแรงกดดันจากข้างนอก ที่พยายามจะจำกัดความสามารถกองทัพกับความพยายามของกองทัพเองในการปรับตัว แล้วก็รักษาอำนาจไว้
อืเป็นความตึงเครียดที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือว่า ในสมการที่มันซับซ้อนแบบนี้มันยังเหลือทางไหนอีกบ้าง ที่จะสามารถปกป้องพลเรือนจริง ๆ ที่เขาติดอยู่ตรงกลางความขัดแย้งนี้ ได้ อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ